ไปจ้า เอฟ ซี แวะมากินเอ่อ อาหารเช้าที่ ในเมืองอรัญแล้วเดี๋ยวปะ กลับไป คลองลึกดูสิเดี๋ยวจะขึ้นไปโรงพักให้ดูนะคะว่า ไอ้เป๋น้ำแดงที่มันเคยใส่ร้ายว่ามีหมายจงหมายจับมาเคลียร์ให้ดูนะคะจะได้ไปทำภารกิจต่อที่สระแก้วก็จะเสร็จก็คงเย็น ก็กลับเข้าพนมเปญอีกภารกิจเราเยอะแยะนะแล้วก็ฝากถึงด้วย ไอ้พวกแม่แม่บรรดาแม่แม่ทั้งหลายคุณไปหยิบยืมเงินกันเป็นแสนๆน่ะแล้วคุณหลอกว่าคุณมาไว้โยนไว้ที่ฉันเนี่ยให้เขามายืมที่ฉันให้น้องชงน้องชายคุณไปเคลียร์กันเองเด้อฉันเบื่อแล้วไอ้โซเชียลเนี่ย นะคุณไปคุยกันยังไงเพี้ยนเพี้ยนเพี้ยนน่ะ ส่วนนั้นเขาไม่รู้จะออกหาทางออกไงเขาก็โยนมาทางที่ฉันว่าเออเขามีเงินอยู่กับฉันเป็นแสนๆซึ่งมันจริงมันไม่ใช่ พอคุณมาถามคุณจะยืมเงินให้น้องชายคุณว่ามันงอนไม่รับโทรศัพท์ต้องไปจ่ายค่ารถค่าอะไรมันโอ้ยอันนั้นเขาก็พูดเยอะกว่านี้นะอย่าให้ฉันพูดเลยเดี๋ยวคุณจะเสียเพี้ยนไปอีก เพราะฉันก็เสียน้องไปแล้วเพราะว่านี่แหละสุมกันว่างมาก มันออกมโน ฉันเบื่อมากเลยเมื่อไหร่มันจะหมดสักทีในวงการแม่ เอฟ ซี นี่ที่อวดรวยจากการเสี่ยมกันนินทากันแล้วก็เอาฉันไปเกี่ยวข้อง พอฉันพูดความจริงก็โยนความผิดให้ฉันหมดเลย นะแล้วบอกด้วยไอ้ดำกันดานนะไอ้ดำหำหด ยิ่งมึงยิ่งแซะนะแม่แม่ เอฟ ซี มึงยิ่งจะขายหน้านะ เออเพราะกูมีหลักฐานกูมีหลักฐานคำพูดอัดเทปไว้หมดแหละ นี่กูยังเกรงใจนะว่ามีบุญคุณกับกูแต่อย่าเอาคำว่าบุญคุณมาทำร้ายกูนะ มึงมาถามกูทุกอย่างแล้วมึงมาตัดต่อแล้วมึงไปเสี่ยมกันน่ะส่วนที่มึงนินทาเขามึงด่ากันเองอะกูไม่พูด กูก็อดสุดอดทนละหลายรอบละ เออไม่รู้เป็นที่อะไรกันเวลาว่างๆสุมหัวกันอวดรวยจากกันนินทากูเอาแต่กูนี่แหละให้กูแล้วก็กูไปนินทาแล้วก็มาถามกูส่วนเจ้าของ นั่นก็บอกว่าให้บอกนะว่าหนูโอนมาไว้สำรองในธนาคารเป็นแสนๆจำไว้เลยการเดิน statement เจ้าคนไปเมืองนอกอ่ะโอนมาวันเดียวโอนต่อมันเดินไม่ได้ อย่างน้อยมันต้องแช่บัญชีไว้เดินเงินหมุนเวียนสองสองสามวัน อย่าพูดอะไรให้มันเวอร์นักเลยเตือนหลายครั้งแล้ว โลกโซเชียลน่ะอย่าเอาหน้าตัวเองถ้าพูดมามันก็พังทั้งสองฝ่ายนั่นแหละเป็นขี้ปากเป็นขี้ปากโซเชียล นะถ้าไม่หยุดเดี๋ยวกูจะแฉมาเรื่อยๆนะแล้วอย่าว่ากูเริ่มก่อนแล้วกันก็เหมือนอีธงเทงเหมือนกัน จากการที่กูบอกแล้วไงว่า มันเริ่มก่อนอีกล้วยตากชวนกูไปแดกข้าวนู่นสาเหตุที่เกิดขึ้นก็ไม่ฟังกูว่ากูไม่ดีกูไปเกาะเกาะเหี้ยอะไรกลุ่มเล็กๆกระจอกนี่ถ้ากูจะเกาะมาเกาะเนี่ยระดับนายพลทำงานคอนเทนต์มีเยอะแยะอุ้มฆ่าโยนจากตึกเนี่ยเออ นะแก๊งคอลเซ็นเตอร์มันฆ่ากันโหดๆอ่ะกูมาอยู่นี่ทำก่อข่าวอีกจะได้ดีกว่าไอ้พวกมึงกะโหลกกะลา นั่งอ้อยส้อยเอาแต่ความดีตัวเองมึงก็เหี้ยกันกูบอกเลยนะ อ่ะเนี่ยเดี๋ยวกูจะพาไปคลองลึกดู เดี๋ยวจะจอดรถแล้วขึ้นไปให้มึงเห็นน่ะว่าลงคลองลึกกูมีหมายจบหมายเจ็บตรงไหนมันจะได้เคลียร์ๆนะไอ้เป๋น้ำแดงมันจะได้เลิกขี้คุยเมื่อวานบอกกูมากลับรถแล้วกูไปพวกมึงนี่มันออกมโนไอ้พวกไร้การศึกษานะกระจอก ไอ้พันโลงนั่นก็เหมือนกันกระจอกอีส้วมแต่ก็กระจอกแม่ เอฟ ซี กูบางคนก็เหมือนกันไม่รู้เป็นอะไรไปอยู่เมืองนอกนานๆกันหรือไง อยากจะกลับมาเมืองไทยอยากจะมีหน้ามีตาอยากจะใหญ่โตเอาให้มันพอดีพองามนะเรามีเงินอยู่แล้วเรามีพระคุณกับคนอยู่แล้วเอาให้มันอ่ะพอดีพองามอย่าอยากจะอวดรู้อวดเก่งตัดสินแทนเขาไปหมด มันออกมาโนนินทากันน่ะเออเป็นไงแม่แบมบูไม่เอาแล้วไอ้ลูกชายตัวเฮี้ยนู่นเนี่ยมันเฮี้ยมากก็เหลือเจ้าผู้เดียวนั่นล่ะเจ้าก็ไปคุยกับอันมูเจ้ามูเจ้าก็มาเว้าข่อยฟังใจข่อยว่าจังไดล่ะอันเจ้าส่วนข่อยนินทาไผล่ะเจ้าไปเว้าเจ้าข่อยนินทาเขามันบ่แฟร์เจ้าต้องเว้าให้เบิดว่าไผเริ่มก่อนแม่นบ่ เอามันพังไปกันหมดเลยโลกโซเชียลเนี่ยจะเหลือว่าจะ เอฟ ซี ใจบุญจริงๆที่เขาเออเอา ออมชอมกันได้ก็ออมชอมจะได้ไปทำหากินแต่อีบางคนโอ้ยไม่เอากูไม่คบมึงจนทำให้เจ้าตัวเขาต้องออกมาดิ้นดิ้นไปดิ้นมาผลสุดท้ายนะคะ ผลสุดท้ายคนที่เจ็บคือนั่นแหละโลกโซเชียลมันเป็นอย่างนี้แหละ โจทก์กับจำเลยนะไปเคลียร์กันเองไม่ต้องมาเอาแล้วโลกโซเชียลถ้ายังคิดว่าโอ้ยจะต้องขายของจะต้องมี เอฟ ซี นั่นนั่นอยู่เอา เอฟ ซี ที่รักเราจริงใจดีกว่าให้โดยการช่วยเหลือรักเราจริงไม่ได้ให้โดยเพื่อหิวแสงแล้วมันตอหลดตอแหลที่หลังมันเหนื่อยแก้ข่าวไงมันเหนื่อยที่จะออกมาแก้ตัวเพราะเอาแชทเอาคลิปเสียงออกมาก็ว่าเนรคุณนี่ไง คุยกับพวกเศษสวะเนี่ยอืมนะ แล้วจำไว้ด้วยอีส้วมแตกอ่ะในกลุ่มเขาไม่เอาหรอกชุดจับชุดอ่านู่นนี่นั่นนะเขาทำงานกันเหนื่อยมันต้องไปด้วยกันได้ของมึงน่ะทำงานครั้งแรกเคี้ยเขาก็คัดออกแล้วกูบอกให้เลยนะ ยิ่งอ่าทำงานกับเจ้าหน้าที่ทำงานเกี่ยวกับกลุ่มเกี่ยวกับวางแผนเกี่ยวกับเรื่องคดอกคดีอ่ะเขาไม่เอามึงเข้ากลุ่มอยู่นานๆหรอกกูให้อภัยมึงหลายครั้งแล้ว เพราะคำแค่ว่ากูไม่มีเงินสู้เขาเฉยแต่สมองกูหลักการกูกูเอามาอะแดปกันนะเพราะฉะนั้นกูก็จะบอกเป็นฉาดๆช็อตๆไปแล้วมันจะได้จบๆเดี๋ยวกูเข้าคลองลึกคลิปนี้ไปก็จะได้รู้กันใครเอามาตอนหลบตอแหลไงก็แล้วแต่แล้วกูจะเดินทางไปไหนต่อกูไปทำงานอะไรอะเรื่องของกูละส่วนตัวนะฝั่งนู้นมึงก็รู้อยู่ จะมาเปิดเผยมึงรู้มากหมดไม่ได้หรอกไม่ได้สนใจอันนี้กูแค่เคลียร์อยากให้ เอฟ ซี อ่าที่ดีๆกับกู เอฟ ซี ทั่วไปได้เข้ามารับชมรับฟังว่าสิ่งที่มึงตอหลดตอแหลกันไม่ว่าอีหมูไม่ว่าไอ้ไอ้ดำหำหดนะไอ้เป๋น้ำแดงหรืออีส้วมแตกหรือใครก็ตามนะทีมดอกสะเดาที่มันออกมโนกันทะเลาะกันเองเอาแม่แม่ในกลุ่มมาแฉกันเองนินทากันเองเพราะความอยากเป็นใหญ่เป็นโตมันออกมโนเลิกมโนด้วยนะฉันจะบอกเธอให้ไอ้สิ่งที่มโนพวกเธอมโนกันมันไม่มีความความจริงเลยบางทีอ่ะ มันน่าอายนะฉันจะบอกให้เลย มา อันนี้สืบนะอันนี้คือสืบอยู่ตรงนี้ถ้ามีหมายจับมาตรงนี้เดี๋ยวเราไปลงประจำวันไว้เลยดีกว่าว่าเรามาแล้วนะมีไอ้เป๋น้ำแดงไอ้ธีรพลมันว่าฉันมีหมายจับ ลงประจำวันไว้ก่อน เอฟ ซี จำไว้เลยนะฝากถึงไอ้อ่ำ ไอ้ตือบ้วยไก่ด้วยการที่มึงจะเดินทางไปไหนนะมึงไม่ต้องแคร์หมาเห่าหรือคนออกมาเห่าหอนข่มขู่มึงนะพวกกะโหลกกะลามึงไปถึงท้องที่นะกูจะแนะนำมึงให้เชื่อกูนี่มึงเข้าไปนี่โรงพักอย่างนี้เลยมาโรงพักอย่างนี้แล้วก็มาลงประจำวันว่ามึงมาท้องที่ตรงนี้มาด้วยเหตุผลอะไร ถ้ามีเหตุการณ์ตบตีกันหรือเขามาแจ้งความว่าเราบุกรุกหรืออะไรเนี่ยให้ทาง โรงพักเนี่ยเป็นพยานว่าเราลงประจำวันแล้วเราเดินทางมาเป็นยูทูบเบอร์หรือเป็นอะไรก็ว่าไปแล้วมีเรื่องบาดหมางใจกันต้องมาเคลียร์จะไปสู่ขอใครหรืออะไรเนี่ยกูจะบอกมึงเอาบุญนะเพราะกูไม่ยึดติดหรอกไม่หวงด้วยนะคะไปนี่ปะ ให้เห็นชัดเจนไปเลยมันจะได้จบจบว่าบ่อืมจะได้จบจบขั้นสัมบัจบกูต้องทำภาระอื่นอีกเยอะนี่ไงอันนี้โรงพักคลองลึกนะคะนี่โรงเกลือนี่โรงพักคลองลึกชัดเจนเนาะ นี่เด้อ สถานีตำรวจคลองลึกนี่ค่ะปะ ถ้าคนมีคดีมันจะกล้าเดินเข้าแล้วแต่นี่กูมาเช้าหน่อยว่าร้อยเวรเขานอนเดี๋ยวเขาก็ถามกูมาทำไรนะคนมีคดีว่ามันเหมือนไอ้เปน้ำแดงอ่ะมันไม่กล้าเข้าไปหรอกเห็นไหมเนี่ยแล้วยิ่งช่วงนี้เขากวาดล้างอินเทอร์เน็ตก็ไม่ค่อยดีนี่กูต้องลำบากเขาให้เขาออกมาส่งกูอีกแล้วก็มาขับรถอยู่โรงเกลือรถกูเข้าไปไม่ได้ยังไม่เสร็จเอกสารจำไว้นะกูเข้าโดยพาสปอร์ตนะทำอะไรให้มันถูกต้องกฎหมายนี่คือคลองลึกโรงพักคลองลึกเนี่ยรถกูเนี่ยเห็นไหม กูต้องไปสระแก้วต่อไปทำภารกิจส่วนตัวของกูกูไปไหนกูคล่องของกูเรื่องเอกสารถ้าไม่จำเป็นมีเจ้าหน้าที่ด้วยกูก็ไปนี่ทางเข้าไปโรงเกลือเห็นไหมหน้าด่านเห็นไหมนะเห็นไหมนะเห็นไหมนะประตูทางเข้านะตมนะเออ นะเข้าถูกต้องตรงนั้นเลิกเห่าเลิกหอนเลิกมนอกมโนสักทีนี่กูมาถ่ายให้ทำดูถึงขนาดนี้แล้วนะโอเคเนาะเข้าใจแล้วใช่ไหมนี่กูเข้าไปร้อยเวรเขาก็นั่นเดี๋ยวกูเข้าไปเขาก็ถามกูคอยดูสินะมาให้ดูกันเลยไป แล้วฝากถึงนะไอ้ตือป้อยก่ายมึงไปภาคใต้มึงไปลงประจำวันไว้อย่างนี้เลยท้องทุ่งที่มึงจะไปนะแล้วก็บอกว่า มาลงประจำวันไว้เผื่อมาคุยมาธุระเรื่องคดงคดีที่มีข้อพิพาทกันเรื่องอะไรแต่เรามาดีเจตนาเราไม่ได้บุกรุกไม่ได้มาหาเรื่องหาราวลงประจำวันไว้เลยแล้วเขาจะมาหักหลังมึงหรือจะไปฟ้องมึงอย่างที่มีคนออกมาเห่าหอนแมงมูนะนะไอ้พระอาทิตย์มาหลอกหลอนมาเห่าหอนมึงอย่าไปเชื่อมันนะนั่นก็ขี้โม้นะมึงไม่ต้องขนคนไปเยอะหรอกเอาเพื่อนร่วมทางไปสักคนสองคนแก้เหงาขับรถไปหรือไปเครื่องแล้วก็ไปตามบ้านเลขที่นะคะลงประจำวันไว้ไม่ได้แจ้งความจำไว้นะเข้ามาบอกลงประจำวันเพื่อว่าเรามาท้องที่นี้เผื่อมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นมันจะได้ต่อสู้ในศาลเห็นไหมเนี่ยนี่นะคะหากไม่ได้รับความสะดวกในการติดต่อราชการเชิญพบพันตำรวจเอกอโนไทยจินดามณีเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมผู้กำกับการสถานีคลองลึกนะคะโทรเนี่ยโทรมาเลยนะคะ เนี่ยโทรมาเลยว่าถ้าเพชรรัตน์สาธรมีหมายจับมันมาปรากฏตัวนี้ต้องจับแล้วนะคะตำรวจเนี่ยเขาต้องจับนะนี่มันไม่มีมันถึงได้กล้าเข้าไปนี่ นี่ห้องผู้กำกับการเห็นไหมเนี่ย มันมีไผอยู่นี่เห็นปะมันยังเศร้าอยู่สูมึงใหญ่กูคักหลายโอเคเดี๋ยวชัดเจนเด้อนี่ถวายบังคมเนี่ยเห็นบ่ห้องร้อยเวรเนี่ยก็มีตำรวจอยู่ผู้เดียวเขาสิออกมาถามกูเลยเห็นบ่ ว่าเนี่ยเนี่ยศูนย์รับแจ้งความลักษณะฉ้อโกงประชาชนคดี เอ ไอ คอนกรุ๊ปคดีแม่ตั๊กคดีห้างทองเห็นไหมใครที่โดนโกงทองตอนนั้นเขาก็มาแจ้งความที่นี่ได้โอเคเด้อเข้าใจบ่ นี่ ทีมสืบสวนเนี่ยวันนี้เอาไว้ให้ดูเลยว่าทีมประจำสถานีวันนี้มีใครเข้าเวรด้วย มามาฝึกงานบ่ลูก เออเขาบอกว่าแม่มีหมายจับสิมามอบตัว เอ้ยก็รูปรอกันเนี่ยฝึกงานนี่ตำรวจฝึกงานมีทุกโรงพักเลยช่วงนี้ ฝึกงานเสร็จก็บรรจุบ่ลูก
ยังครับ ไปเรียนต่อ ไปเรียนต่ออีก
อันนี้ปีหนึ่งบ่ โอ้มีแต่พูดรอๆนะลูกเนาะ นี่ตำรวจมีแต่หุ่น smart man สูงนี่เด็กน้อยเด้อเข้าใจบ่นี่เห็นบ่ โอเคชัดเจนเด้อบ่รบกวนเขาแล้วนี่เห็นบ่ ทายน้องไปฝึกงานนะอย่างไอ้ดำกันดารไปได้แค่พันโลกระจอกนี่นี่ตำรวจที่เป็นรั้วของชาติหรือว่าจะจบไปในอนาคตในร้อยเนี่ยเขามาฝึกงานโอเค ฝึกงานสอบสวนอืมเนี่ยเรียนกลับไปเรียนต่อเนี่ยเนี่ยนักเรียนในร้อยสามพันเข้าใจไหมโอเคเด้อจะว่าอะไร ชี้ให้อย่างนี้แล้วไอ้ตือใบไก่มึงก็มาลงประจำวันอย่างนี้นะเพื่อความปลอดภัยของมึงในทางคดีไม่งั้นเดี๋ยวมึงโดนยักมึงโดนย้อนหลังแทงข้างหลังก็ฝากบอกนะคะ ฝากบอกโอเคสวัสดีคนมีหมายจับไม่กล้าขึ้นมาอย่างนี้หรอกค่ะเนาะ มันใส่ร้ายโลกโซเชียลว่าอีสันมีหมายจับแม้คุณตำรวจคนมีหมายจับยังสิกล้าแล่นหาตำรวจแล่นหาตำรวจเนาะ มันใส่ร้ายกันมันเป็นอันอวตารนะก็เลยต้องทายขึ้นในเบื้องไงทำความเคารพเนาะน่ารักนะ
มาแจ้งความเรื่องไงครับ
บ่ได้แจ้งค่ะไม่ไม่ไม่ต้องแจ้งหรอกเพราะว่าเราไม่ได้มีหมายจับใช่ไหมเรามาถ่ายให้ดูว่าถ้าคนมีหมายจับไม่กล้าขึ้นโรงพักไงเพราะมันหาว่าเรามีหมายจับคลองลึกเราก็เลยมาดีในหมายจับเนี่ยเพชรรัตน์สาธรเนี่ยท่านกดเข้าไปเลย ถ้ามันมีหมายจับมันก็ต้องหลบใช่ไหมไอ้คนที่มีหมายจับน่ะมันหลบไอ้ไอ้นั่นธีรพลธีรพลอะไรเนี่ยถ้าเจอที่ไหนจับได้ที่นั่นเนาะขอให้มีเลขหมายใช่ไหมคะเออขอบคุณค่ะนี่นะ เอฟ ซี เห็นบ่ชัดเจนบ่ขอบคุณค่ะคุณตำรวจเดี๋ยวไอ้ธีรพลเนี่ยคนที่ว่าเรามันมีหมายจับสองใบ มันหลบอยู่แต่มันบอกเราว่าอีเพชรรัตน์สาธรมีหมายจับเราก็เลยมาพิสูจน์ให้ เอฟ ซี ดูว่าไม่ใช่นะ ไม่ได้มากลับรถเนี่ยมาถ่ายให้ดูเนาะขออนุญาตเนี่ยเอาให้เห็นชัดเจนเด้อสิไปล่ะ เอฟ ซี ปะ คันข่อยมีหมายจับไผหมายจับเขาต้องมอบโตบ่แม่นว่าสิอันมาพอแลพะว่าเนาะโอเคเด้อจ้ะเด้อ ซ้ำนี่ละว่าเว้าหลายเจ็บคอ